อัครรัตน์ นิมิตชัย นักแสดงชาย ตีแตกทุกบท
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post @Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
อัครรัตน์ นิมิตชัย ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดรายการสุภาพบุรุษบอยแบนด์ออกอากาศทางช่อง 3 และได้ร่วมแสดงในโฆษณาต่างๆ จนกระทั่งเข้าตาผู้ใหญ่ จึงชวนมาคัดเลือกนักแสดงทำให้มีผลงานละครเรื่องแรกคือดอกโศก ผลงานที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นคือละครเรื่องเคหาสน์ดาว และผลงานเด่นที่เป็นที่รู้จักในวงกว้างคือแจ็คจากละครเรื่องบ่วงเสน่หา ต้องบอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเขาเข้าขั้นสุดยอดจริงๆ ส่วนล่าสุดที่เพิ่งจบไปกับซีรีส์เรื่องทิชา ก็แสดงได้อย่างเข้มข้นสุดๆ เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงไทย ที่ได้รับรางวัล Top Talk About Character 2018 เรียกว่าสมฉายา นักแสดงชายตีบทแตก แถมยังเป็นขวัญใจสาวไทยอีกด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset